คุณอย่าปากดีให้มันมากนะเดี๋ยวผมตบให้หายซ่าเลย
ก็มาตบสิคะ
คุณท้าผมเองนะ ไปเรียกเจ้าของร้านมา ไป เฮ้ย มานี่สิ
คุณลูกค้ามีอะไรหรือเปล่าคะ
มีอะไรงั้นเหรอ มึงแหกตาดู ว่านี่มันคืออะไร
เรื่องแบบนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับร้านเรานะคะ
ความหมายของมึงคือ เส้นผมนี่เป็นของกูใช่ไหม ฮะ
ไม่ใช่นะคะ
ปากดี ไปเรียกเจ้าของร้านมา ไป
มีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณเป็นเจ้าของร้านใช่ไหม
ฉันเป็นผู้จัดการร้านนี้ค่ะ
ดีเลย คุณดูนี่ ถ้าผมถ่ายรูป เอาไปให้สาธารณสุขดู คุณไม่ต้องบอกหรอกนะ ว่าร้านคุณจะโดนอะไรบ้าง ถ้าไม่อยากให้เรื่องมันใหญ่ไปกว่านี้ ใจมา
ให้ไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าคุณอยากฟ้องก็เชิญไปฟ้องเลย เพราะว่าร้านเรา ได้รับการยืนยันจากสาธารณสุขก่อนจะมาเปิดร้านนี้ ถ้าคุณแน่จริง เชิญคุณถ่ายรูปแล้วไปฟ้องได้เลยนะคะ
คุณอย่าปากดีให้มันมากนะเดี๋ยวผมตบให้หายซ่าเลย
ก็มาตบสิคะ
คุณท้าผมเองนะ ไปเรียกเจ้าของร้านมา ไป
เชิญ
เฮียคะ มีลูกค้ามาโวยวายในร้านเราค่ะ บอกว่าร้านเราอาหารไม่สะอาด แล้วเขายังบอกว่ามีเส้นผมในอาหารด้วยค่ะ
มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นด้วย
ค่ะ
ร้านเราได้รับการรับรองจากสาธารณสุขนะ ทำไมเขายังกล้ามาเล่นไม่นี้ เดี๋ยวเฮียเปิดกล้องวงจรดูเอง จะได้รู้ว่าเส้นผมมันมาจากไหน นี่ไง ชัดเลย มันดึงเส้นผมของมัน แล้วก็โยนลงไปในจาน ยุ้ย คุณไปเรียกลูกค้าคนนี้ ขึ้นมาหาผมหน่อย
ได้ค่ะ
เชิญ
มาแล้วค่ะเฮีย
สวัสดีครับคุณลูกค้า คือผมเป็นเจ้าของร้านนี้นะครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ เอาเป็นว่าอาหารมื้อนี้ ผมขอเลี้ยงนะครับลูกค้าไม่ต้องจ่าย
มึงคิดว่ากูไม่มีปัญญาจ่ายใช่ไหมเงินแค่นี้ กูจะบอกมึงนะ หลักฐานกูถ่ายไว้หมดละ ถ้ามึงไม่ให้ค่าปิดปากกู กูจะเอารูปนี้ ส่งมาให้สาธารณสุข
นี่ผมคุยกับลูกค้าไม่ดีหรือเปล่าครับ ทำไมต้องขึ้นเสียงใส่ผมด้วย
อยากเสียเวลาเลย จะจ่ายเท่าไหร่
ไม่ให้ ชัดพอไหม
ไม่ให้ใช่ไหม ได้ งั้นร้านมึงก็เตรียมตัวปิดถาวรได้เลย
ผมว่าคุณจะยังไม่เข้าใจอะไรบางอย่างนะ มาดูนี่มา หลักฐานจากกล้องวงจรร้านผม ทั้งร้านของผมมีกล้องวงจร4 ตัว นี่คือหลักฐานที่คุณใส่ร้ายร้านอาหารผม แล้วก็หลักฐานที่คุณทำร้ายร่างกายพนักงานของผม อยู่นี่หมดแล้ว ทีนี้ คุณจะยังกล้าฟ้องผมอยู่ไหม
คือ ผมขอโทษนะเฮีย ต่อไปผมไม่กล้าทำอีกแล้วครับ ผมขอโทษจริงๆครับ เดี๋ยวค่าอาหารเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจ่ายให้2 เท่าเลยครับ
ค่าอาหารผมไม่เอาแล้ว ผมจะถือซะว่าอาหารมื้อนี้ ผมทำบุญให้หมากินแล้วกัน แต่สิ่งที่ผมต้องการก็คือคุณต้องขอโทษพนักงาน
ครับได้ครับได้ครับ
ขอโทษ เดี๋ยว เอาตกนี้ขึ้นไปด้วย อย่ามาฝากไว้ที่พนักงานผม ไป
สุดยอดเลยค่ะเฮีย คนแบบมันต้องเจอคนแบบเฮีย
ต่อไปถ้ามีเรื่องแบบนี้อีก ก็ไม่ต้องไปตอบโต้หรือไปเถียงอะไรกับเขา มาบอกเฮียเฮียจัดการเอง เฮียไม่ยอมให้ใครมารังแกพนักงานของเฮีย เป็นหัวหน้า ก็ต้องรัก และดูแลลูกน้องสิ ถูกไหม
ค่ะ
เย้ย
ค่ะเฮีย
เดี๋ยวคนไปเบิกเงินให้ก้อย5,000เพื่อเป็นค่าทำขวัญนะ ขวัญหายหมดแล้วมั้งน่ะก้อย
เอาเฮีย
ขอบคุณค่ะ
แล้วของหนูล่ะคะ หนูก็โดนตบเหมือนกันนะ
จะเอาอะไรเยอะแยะเนี่ยฮะ เมื่อวานเราก็เพิ่งให้โบนัสไป10,000ไม่ใช่เหรอ ใช้หมดแล้วเหรอ หรือว่าเอาไปเลี้ยงผู้ชาย
มันก็นิดนึงอะเฮีย
ไปเบิกเงินคนละ5,000ไป
ขอบคุณค่ะเฮีย ไป